วันที่ 44 จะว่าไปสร้อยนี้ก็ซ่อมยากอยู่นะ หินสีเขียว คาซึมะ ว้าย โอ้ยช็อกตายขึ้นมาจะทำยังไงเนี่ย แล้วอาคัวกับดาร์กเนตว่าไง เหมือนว่าทั้งคู่จะมีธุระข้างนอกนะคะ หรอ งั้นเราสองคนไปหมู่บ้านโคมะไหม กระทันหันไปไหมคะ แต่ก็นะ ถ้าไปบ้านเกิดแค่สองคน เหมือนกับว่าไปสู่ขอเลยแฮะ วันที่ 45 ยินดีต้อนรับกลับนะเมกุมิน วันนี้มาสู่ขอเลยจ้า ไวโคตร ไม่ต้องเกรงใจนะจ๊ะ ทำตัวตามสบายเลยนะจ๊ะ งั้นวันนี้ทั้งสองคนไปนอนห้องเมกุมินเลยนะจ๊ะ ค่ะ ครับ เออเมกุมิน สีหน้าแบบใดกันคะ อยากเห็นหลานไวๆจัง แล้วอยากได้กี่คนเหรอคะ วันที่ 46 งั้นวันนี้เราไปยิงเวทระเบิดกัมมนาศกันค่ะ จ้าจ้า เอ๊ะ พี่คะพี่คะ อะไรเหรอโคเมโกะ พี่สาวกับพี่ชายได้เล่นซุกซนกันแล้วเหรอคะ คุณน้องสาวคะ ใครสอนหนูพูดคำแปลกๆแบบนี้กันคะ